รับเข้ามาพอปรับเข้ามาเกมก็จะสามารถเข้าสู่ชัยชนะได้ตอนนี้ไอ้พวกแลนสไลด์ว้วไปเด้อว่าไปเด้อว,ว่าไปเด้อผมพูดอย่างนี้เลยนะนะครับแต่ถึงเวลาจริงๆเ,เหมือนโควิด -19 ่ยุโรปแย่สุดขนาดหนักถ้ามาเทียบระหว่างการแก้ปัญหาโควิด -19 กับเรื่องการเลือกตั้งซึ่งเกิดขึ้นมากกว่า10ครั้งอ่ะ17ครั้งเนี่ยหุ้นส่วนคิดว่าโควิด1 9หรือการเลือกตั้งมันง่ายกว่ากัน สวัสดีครับมาพบกับผมเทิดศักดิ์จิมกิตวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนนะฮะที่รับชมทุกแพลตฟอร์มของสำนักข่าววิหกนิวส์นะครับวันนี้ประเด็นที่น่าสนใจนะครับคงเป็นประเด็นที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของสถานการณ์ทางการเมืองซึ่งตอนนี้สื่ออย่างมติชนเนี่ยนะก็มีการวิเคราะห์บอกว่สาสถานการณ์ของบรเอกปรยุทธ์เนี่ยกำลังลิบหลี่ลงเรื่อยๆ ไปดูในเชิงปรากฏการณ์ก่อนแล้วเข้าสู่กระบวนการวิเคราะห์แล้วเข้าสู่กระบวนการสังเคราะห์กันงบกว่าการ่ันี้ทั้ลยาผเรามาเ็นการสบการก็การไปดูความเป็นจริงข้ได้จริงที่รัฐบาลได้เนนกามาที่ผ่านมาที่เขว่าไม่มีผลยังไงบ้างก็ดูก็โอเคนะมี่วากว่าดีเพราะวันนี้ก็ยี่สิบหกโครงการแล้วก็สิบเจ็ดบริษัทร่วมกันทำงานตรงนี้ ให้เป็นไปตามยุทธวิธียุทธศาสตรที่นายบังประกาศไว้ใช่ไหมงบมาในกองทุน6ไอ้8หมื่นล้านนะใน3เซกเตอร์คือ1รถยนมันเป็นรูป2คือรถบัสอะไรเงี้ยแล้วก็3เกี่ยวกับเรื่องเรื่องฐานีประจุบันท่งนมองเนี่ยมีหลายเรื่องที่เราอยู่ในในกล่องตรงนี้นะอันนี้แสดงให้เห็นถึงเราก้าวหน้าไปกระดับแล้วเพราะฉะนั้นประชาชนเราก็เริ่มเปลี่ยนพฤติกรรมไป็นรถไฟมากขึ้นอันนี้ก็มันก็เป็นไปตามเป้าหมายเราว่าปี3รุ่น เราลดศูนย์เราจะหเหลือสามิเเ็นเี่ยแต่ในส่วนของการใช้น้ำมันพวกนั้น,นค่อยๆลดลงไปเรื่อยแต่จะไปตกใจโลกมันเปลี่ยนเราก็ต้องปรับกับแค่นั้นเองใช้ปรับได้กผมว่าถ้าทุกอย่างอยู่ในกรอบของกฎหมายเนี่ยครับทุกคนทําได้หมดแล้วครับแล้วก็ไม่มีใครที่จะตอนทุกวันนี้ก็ไม่ได้มีใครที่จะ,จะจะบอกว่าคนไทยคนไหนห้ามเข้ามาในประเทศไทยนะฮะาะว่ามันก็มีกรอบของกฎหมายใครอยู่ในกรอบไหนเงื่อนไขไหนก็ ถ้าอยู่ปฏิบัติตามกฎหมายเราก็ไม่มีสิทธิ์ที่จะไปมีภาวิจารณ์อะไรหรอกขอให้ทําถูกกฎหมายเรื่องโพมันก็เป็นตัวชี้วัดยิ่งมีโพแล้วโพให้มันแตกต่างกันเราก็จะสามารถประเมินนะครับว่าข้อแตกต่างนั้นมันเกิดมาจากอะไรแล้วก็ไปแก้ปัญหาได้ตามจุดก็ดีแล้วลลงงอออยอยูู่่่่ไไมกกรวชา,ชา ต,ตู่ตู่ต้องอยู่ต่อและทำไมแลนดบริดจ์ของไทยต้องมีซาอุเป็นจิ๊กซอโรงกลั่นน้ำม,มันคือตัวหล่อเลี้ยงสิงคโปร์เพราะอุตสาหกรรมต่อเนื่องที่ใช้ผลิตภัณฑ์จากรงกลั่นมีหลายอุตสาหกรรมและยังสามารถกำหนดราคาน้ำมันเองได้ด้วยซึ่งราคาน้ำมันของไทยทุกวันนี้ก็ยังต้องอ้างอิงจากประเทศสิงคโปร์ดังนั้นแลนดบริดจ์ คือหมากที่ยิงปืนนัดเดียวได้นกหลายตัวประการแรกไทยจะได้เป็นตัวเชื่อมโลกเข้าไปเป็นส่วนหนึ่งของซัพพลายเชนสำคัญที่เชื่อมตะวันออกกลางอินเดียกลุ่มอาเซียนและจีนเข้าด้วยกันเม็ดเงินมหาศาลจะเข้ามาที่ไทยและทำให้ไทยเป็นจุดศูนย์กลางการเงินใหม่แทนที่สิงคโปร์ประการที่2เป็นโอกาสที่ดีมากสำหรับซาอุที่จะมาลงทุนสร้างโรงกลั่นน้ำมันและขายน้ำมันจากซาอุไปทั่วโลก เนื่องจากเรือขนส่งสินค้าจำนวนมากต้องแวะเติมน้ำมันและรับสินค้าต่างๆที่ไทยทำให้ไทยกลายเป็นศูนย์กลางการค้าและน้ำมันแทนสิงคโปร์ประการที่3ในปัจจุบันไทยต้องนำเข้าวัตถุดิบจากโรงกลั่นเยอะมากทำให้ขาดดุลการค้ามาตลอดถ้าสาอุเข้ามาลงทุนสร้างโรงกลัน่นและผลิตภัณฑ์มากมายจากโรงกลัน่นจะถูกนำมาใช้กับอุตสาหกรรมต่างๆของไทยโดยไม่จำเป็นต้องนำเข้าจากต่างประเทศและไทย ก็ได้ลงทุนเพื่อพัฒนาระเบียงเศรษฐกิจภาคตะวันออกหรือ EEC <and> <une> เพื่อเตรียมการรองรับอุตสาหกรรมใหม่ๆที่กำลังจะเกิดขึ้นไว้แล้วเช่นกันประการที่4จีนจะเป็นตลาดส่งออกสำคัญโดยมีซาอุเป็นตัวเชื่อมเพื่อส่งออกสินค้าไปยังตะวันออกกลางถ้าสามารถดึงซาอุมาเล่นเกมแลนด์บริดจ์ได้ไทยจะแข็งแก่งมากลุงตู่จึงให้ความสำคัญกับเรื่องนี้มากลงทุนเจราจาด้วยตัวเองกับเจ้าชายมูฮัมหมัดบินซาอุมานแห่งซาอุ โดยสามารถเชิญเจ้าชายมาร่วมประชุมเอเปกที่กรุงเทพได้สําเร็จหลังจากที่ซาอุเห็นถึงความเอาจริงเอาจังของไทยในการสร้างโครงสร้างพื้นฐานด้านโลจิสติกทั้งรถไฟความเร็วสูงรถไฟทางคู่และมอเตอร์เวย์ต่างๆเพื่อเชื่อมกับจีนนี่คือเหตุผลว่าทําไมเราต้องสนใจการเลือกตั้งครั้งนี้เพราะตะวันตกต้องการกาจัดลุงตู่สิงคโปร์ต้องการโค่นลุงตู่ลุงโทนี่เพื่อนสีสิงคโปร์ต้องการกลับมาเพื่อยุติเรื่องนี้ พอทำไม่ทำจีนจะพังงาสิงคโปร์จะพินาศส่งผลต่อยุทธศาสตร์อินโดแปซิฟิกของสหรัฐหวัวเด็ดตีนขาดอย่างไงสิงคโปร์กับสหรัฐต้องเอาลุงตู่ลงให้ได้ดังนั้นพวกเราทุกคนต้องช่วยกันนะครับเพราะถ้าไม่ใช่ลุงตู่การเจราจากับซาอุที่กําลังดําเนินไปได้ด้วยดีอาจจะหยุดชะง,งักถ้าลุงตู่ได้อยู่ต่อไทยจะเป็นจุดศูนย์กลางยุทธศาสตร์การค้าของโลกแทนที่สิงคโปร์ทันที รายได้มหาศาลจะถาโถมเข้ามาที่ประเทศไทยและนี่จะเป็นการตอบคำถามดังๆว่าทำไมลุงตู่ต้องอยู่ต่อและทำไมซาอุจึงเป็นจิ๊กซอชิ้นสำคัญสำหรับคนที่ยังไม่เข้าใจวิสัยทัศน์ของลุงตู่ที่ต้องการทำเพื่อประเทศไทยอย่างไม่เคยคิดถึงตัวเองต้องโดนวิจารณ์ต่างๆนานาว่ากูเก่งบ้างสร้างแต่นี่บ้างใครจะจ่ายนี่บ้างโดยเพียงแค่หวังว่าสักวันคนไทยจะเข้าใจและประเทศไทย กลายเป็นจุดศูนย์กลางการค้าของโลกได้นั่นเองเขาได้มีการวิเคราะห์บอกว่าเรียบเรียงมาเป็นข่าวบอกว่าประยุทธ์เห็นชัดเจนแล้วว่าโอกาสสืบทอดอํานาจตอนนี้รีบรลีลงเรื่อยๆนะครับประยุทธ์เห็นชัดเจนแล้วว่าโอกาสการสืบทอดอํานาจรีบรลีลงไปเรื่อยๆแรงกดดันคืนอํานาจให้ประชาชนมีพลังเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนิดาโพก็เลือกพิธาดิมเจริญรัตจากก้าวไกล เป็นอันดับหนึ่งค a ด d เดตนาในยุคกมตรีของคนกรุงเทพมหาครหากใครรับสัญญาณไม่ได้ว่าเวลาการสืบทอดอํานาจหมดลงไปแล้วโดยใครยอมรับไม่ได้ชะตากรรมหลังเลือกตั้งจะรับรู้ถึงการถูกทําร้ายทางจิตใจที่รุนแรงนะครับเมื่อรวมไทยช่างชาตินะครับที่ทุกคนหงอต่อการทําในสิ่งที่เสี่ยงพลเอกประยุทธ์หงุดหงิดนะในเหตุการณ์หนึ่งที่ทาให้พลเอกประยุทธ์และพลังประชารัฐ เทพลังประชารัฐด้วยเหตุที่วีดกรคำประกอบเสนอคดีเด d ตนายกฐมตตรีของพรรคเพิ่มเติมมากกว่าหนึ่งคนนะครับคราวนี้พลเอกประยุทธ์ประกาศเองให้ปีตพันเป็นอีกชื่อหนึ่งที่รับเสนอชื่อเป็นนายกฐมตตรีของพรรคจึงอ่เป็นปรากฏการณ์ที่ถูกตีความไปทําสารพัดนะครับคำถามที่ท้าทายในการตอบที่สุดใช่หรือไม่ว่าการประเมิน รอบด้านแล้วพลเอกประยุทธ์เห็นชัดเจนแล้วว่าโอกาสการสืบทอดอํานาจนั้นลิบหลี่ลงเรื่อยๆนะครับในทางผลการเลือกตั้งการคาดหวังอิทริ์250สวว่าจะรับใช้เหมือนที่เคยเป็นมาน่าจะประเมินออกได้ว,ว่าสถานก,การณ์ของประเทศที่นับวันยิ่งเลวร้ายไม่เพียงถูกปฏิรูปนะให้ดีขึ้นกลับนำไปสู่ดำมืดมิดในทุกมิติ นะครับทั้งความเสื่อมสุดของการสำนึกทางการเมืองความตกต่ำทางเศรษฐกิจสังคมที่เสื่อมทราม250สบย่อมมีไม่น้อยที่มีปัญหาพาตัวเองหลุดจากความงมงายท่ามกลางทุกความเป็นไปนะครับไม่เอื้อจะใช้อำนาจอื่นมีบทบาทเหนืออำนาจของประชาชนนะครับอีกประเด็นใหญ่ทักษิณชินวัตรก็ประกาศกลับมาติดคุกนะฮะ เพื่อเปิดอากาศให้ตนเองอยู่กับลูกนะครับหลานในช่วงปลายของชีวิตในห่วงยามที่อำนาจประชาชนไหลาบาดท,ท่วมท้นพร้อมคําถามถึงการเรียกร้องให้กรารพกฎหมายว่าเสียงตกร่องนั้นคงเคยเข้าใจความไม่ยุติธรรมอันเกิดจากการเขียนกฎหมายและการบังคับใช้กฎหมายหรือไม่ประชาชนได้อำนาจคืน แรงกดดันให้ปฏิรูปความยุติธรรมเกิดขึ้นโดยทักษิณไม่ต้องออกแรงอะไรเลยนะครับผลทางเดียวที่พักการเมืองที่เลือกฐานนะอนุรักษ์อำนาจนิยมจะปกป้องตัวเองได้คือไม่ให้คะแนนไปรวมศูนย์ด้วยความคิดไม่เลือกเราเขามาแน่นะครับซึ่งแน่นอนว่าหากต้องการเลือกเพียงหนึ่งเดียวศูนย์รวมจัดการ ให้เทไปที่ผลเอกประยุทธ์ชะตากรรมของประชาธิปัตย์ภูมิใจไทยหรือแม้กระทั่งพลังประชารัฐจะทุลักทุเลอย่างยิ่งในวันกาบัดนะครับสภาธุรกิจไทยกัมพูชาประชุมใหญ่สามัญประจําปีมีสัมมนาทิศท,ทางไทยในอนาคตนะฮะทางการค้าในกัมพูชาปี2566นะที่หอประชุมหอ,อการค้ามีปานโสรศักด์นะรัฐมนตรีกัมพูชาเกรงศักด์ ประธานสสนะสนันประธานสภาการค้าหุนสะเรือนเอกอกักขราชทูตประจำประเทศไทยนำทีมวิทยากรซึ่งก็มีการวิวิจารณ์ประมาณนั้นที่เกิดขึ้นในเชิงงานสังเคราะห์าวิเคราะห์ตามที่บริชนเขาว่าเงน,นะผลเอกประยุ์กำลังลิบหลีข่าวอ้างอิงจากเ,เรื่องของโพ ต่างๆซึ่งตอนนี้โพต่างๆนั้นบทเอกประยุทธ์กําลังตกลงนะครับดีขึ้นมาอยู่ภาคหนึ่งนันก็ตกลงแต่ก็ดีขึ้นกว่าเดิมนะดีขึ้นกว่าเดิมนะครับประเด็นที่เขาวิเคราะห์ก็คือมุ่งไปในเรื่องของสถานการณ์หรือภาพรวมว่าเศรษฐกิจสังคมการเมืองเนี่นยกำลังเสื่อมร้ม,มลงกําลังแย่นะฮะแล้วก็ตอนนี้เนี่ยการสืบทอาบอำนาจจะเป็นไปไม่ได้แล้วทักษิณก็จะกลับมานั่นหมายความว่าประยุทธ์แย่แน่นอนนั่นก็เป็นมุมมองของเขา นะในเชิงงานวิเคราะห์วิเคราะห์ก็ว่าไปตามสถานการณ์คือผมอธิบายหุ้นส่วนนะปรากฏการคืออะไรในเชิงวิชาการคือสิ่งที่เกิดวิเคราะห์คือเอาปรากฏการณ์ที่เห็นมาวิเคราะห์สังเคราะห์คืออะไรบทสรุปหรือภาคปฏิบัติการจริงนี่คือสิ่งที่เราควรรู้นะครับงานสังเคราะห์ตอนนี้ต้องยอมรับอย่างหนึ่งนะครับว่าคะแนนนิยมของพลเอกประยุทธ์เริ่มดีวันดีคืนนะครับทำไมเพิ่งมาเริ่มดีวันดีคืนเพราะกาลังสร้างพักกาลังทําพักนะและที่สําคัญก็คือว่า ยังไม่ได้เดินเต็มสูขตอนนี้ก็มีคนเสนอให้พลเอกประยุทธ์เนี่ยนะหยุดพักลาการทำงานยาเท่าไหร่ก็ได้ได้ให้คนอื่นรักษาการแล้วพลเอกประยุทธ์เดินหาเสียงอย่างเดียวผมอธิบายในเชิงงานสังเคราะห์ว่าเป็นการตัดสินใจที่ผิดอันนี้ก็ข้อขที่หนึ่งสองสิ่งที่น่าสนใจนะฮะ คือว่าสถานการณ์การเดินยุทธศาสตร์ทางการเมืองแบบนี้เนี่ยให้ไปดูเจตนาลมของผู้ร่างรัฐมนูญผู้ร่างรัฐมนูญเขียนไว้นะครับให้นายกรัตรีมีอำนาจเต็มไม่ใช่เป็นนายกรักษาการผู้ร่างรัฐมนูญมีเจตนาให้นายกบัตรีใช้อำนาจหน้าที่ในการช่วยเหลือประชาชนอย่างเต็มที่ก่อนการเลือกตั้งควบคู่กับการขึ้นเวทีประสายหาเสียง นี่คือสิ่งที่หุ้นส่วนควรจะรู้นะครับบางคนมาเสนออย่างอนุทินบอกว่าจะลาเลยเป็นหนึ่งเดือนนะแต่ไม่ลาออกจะลาลาพักไปหนึ่งเดือนเพื่อที่จะไม่ถูกร้องเรียนเพื่อหาเสียงอย่างเดียวนะครับในเชิยงยุทธศาสตร์ทางการเมืองการปกครองเป็นการตัดสินใจที่ผิดนะครับเอาล่ะประเด็นต่อไปก็คือว่ามติชนมองว่าสภาวะเศรษฐกิจสังคมทางการเมืองทุกมิติกําลังย่ําแย่ ผมก็ถามมุ่นส่วนตอนนี้เศรษฐกิจโลกกำลังตกต่ำลงจริงไหมจริงเศรษฐกิจไทยกำลังตกต่ำไหมอัตรางเงินเฟอ้อเพิ่มสูงขึ้นไหมปรากฏว่าอัตรางเงินเฟอ้อในประเทศไทยต่ำที่สุดในประวัติการสภาวะเศรษฐกิจดีโตวันโตคืนก่อนโควิด1 9ไทีด้ําไปอย่างน่าเหลือเชื่อท่องเที่ยวไม่ต้องถาม นักท่องเที่ยวไปทางไหนก็มีแต่นักท่องเที่ยวมีนักท่องเที่ยวไปเดินห้างสรรพสินค้าพนักงานเนี่ยต้องพูดเป็นภาษาอังกฤษแล้วนะฮะพูดกับผมเนี่ยผมก็โดนมาเองไม่ต้องพูดเป็นภาษาอังกฤษแล้วไม่ได้พูดภา,าษาไทยเพราะเรานักท่องเที่ยวมันเยอะจน,นเขาต้องพูดภาษาอังกฤษแล้วะะมากันหมดจีนแขกยุโรปหฮกันมาหมดนั่นหมายความว่าไม่ใช่เรื่องจริงแต่ประเด็นคือทำอย่างไรให้พลเอกประยุทธ ชนะการเลือกตั้งครั้งนี้ซึ่งผมพูดหลายครั้งพูดหลายวันพูดหลายรอบนะครับว่าหลักเนี่ยมันต้องยืนอยู่บนหลักนักเลงนําการอาหารซึ่งดําเนินการวางหลักตัวละครเรียบร้อยแล้วต่อไปก็เป็นเรื่องคุณธรรมนําการอาหารคุณธรรมนําการอาหารต้องแก้ปัญหาเรื่องขององค์การบริหารส่วนท้องถิ่นเป็นสําคัญนะแต่ปรากฏว่าตอนนี้องค์การบริหารส่วนท้องถิ่นเนี่ย หลังจากทําไปแล้วยังครังเทศบาลน,นะครับยังค้างองค์การบริหารส่วนจังหวัดที่ต้องดาเนินการต้องมีการจัดดนตรีกรวีศิละปะนะฮะปลุกเรื่องของชาตินิยมตอนนี้หุ้นส่วนยังไม่ได้ทำกันเลยนะฮะและประกอบกับกําลังเตรียมทัพการเตรียมทัพบางส่วนก็เลือกเอาคนที่เป็นสสเดิมและปรากฏว่าคนที่มี อำนาจประสานงานทั้งพลังประชารัฐแทรวมไทยเนี่ยทั้งเลขาเลขารวมไทยพลังประชารัฐก็บุ้มรดยการเขตกรุงเทพก็เอาแต่คนในพวกของตัวเองเนี่ยนั่นหมายความว่ามันผมดึงตรงนะด้วยความปรารถนาดีเลยถ้าเดินเกมแบบนี้มันมันก็ยากที่ชนะต้องปรับกลักคิดนะฮะปรับ ในเรื่องของคนต้องเลือกสองอย่างไม่ปรับหลักคิดไม่ได้ก็ต้องปรับคนนะครับตอนนี้มันงวดเข้ามาละประกาศกฤษฎีกาการเลือกตั้งกำลัาเข้าสู่กระบวนการการเลือกตั้งแล้วนะก็ต้องทํากระบวนการสิ่งที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนนะหนึ่งต้องทำเป็นมุลโบดีซึ่งหลักคิดนี้มันมาจากไหนที่เขียนในธรรมนูนตอนแรกนะซึ่งไม่ได้เขียนโดยคุณมีชัยนะอันนี้มาเขียนกันที่หลังนะหลังจากที่มีการลงประชามติผู้ร่างรัฐมนูลมีเจตนาเพื่อที่จะให้เสียงเหล่านี้มาจากประชาชน ทำแปรมิรีบวดก่อนคือบวดในท้องที่นั้นว่าให้คนเนี้ยลงทําก่อนสองนะสิ่งที่ต้องทําคือผู้สมัครเลือกตั้งเนี่ยจะต้องเสียภาษีมาอย่างน้อยสามปีคือทําไมผู้เจตนาลมของผู้ร่างมนเสียทําอย่างนี้เพราะอะไรเพราะมันเกิดจากพวกที่อยากเป็นนักการเมืองมาสังกัดพรรคการเมืองเนี่ยหลายคนจํานวนมากเลยไม่เคยเสียภาษีอะไรเลยแต่อยากจะมาเอาเงินจากประเทศจะมาทุจริต ก็เลยเขียนกันไวนะ้และจากนี้ไป180วันย้อนหลังใครหาเสียงก่อนเลือกตั้งใกล้ๆที่จะมีการย่อนบัตรจะมีการร้องเรียนเรื่องนี้เรื่องการหาเสียงก่อนการเลือกตั้งโดยไม่ได้มีการขออนุญาตคณะกรรมการการเลือกตั้งจะเป็นประเด็นสําคัญในการเล่นงานและถูกโจมตีสิ่งเหล่านี้พวกเราควรจะรู้นะครับพวกเราควรจะเข้าใจนะครับ ตอนนี้ทำอย่างไรให้คะแนนนิยมของพลเอกประยุทธนะ์หรือฝ่ายขวาดีขึ้นทั้งพลเอกประวิทย์ด้วยนี้ไม่พน้นต้องใช้หลักชาตินิยมนะครับทำไมสื่อต่างๆเขามองว่ามันริบหลีลงริบหลีลงเพราะเขามองเรื่องของปรากฏการณ์นำมาวิเคราะห์คือโพลต่างๆนํามาวิเคราะห์ฝั่งที่ไม่พอใจแฟนคลับของพลเอกประยุทธ์ก็วนวดยด่าโพ แต่สำหรับผมนะผมว่าโพขอทําถูกแล้วนะครับใครไม่ชอบก็คือเรื่องของคนไม่ชอบชอบกับใช่ความจริงคือมันใช่แต่โพรู่งแบบนี้ดีแล้วเพราะจะทําให้ฝ่ายขวาขยันมากขึ้นนะครับคุณส่วนต้องพิจารณานะครับตอนนี้เกมงวดเข้ามาทุกทีนะรเรื่องของชนเผ่าก็ต้องทำนะ แล้วก็สิ่งที่ต้องดําเนินการก็คือมุ่งเรื่องของชาตินิยมเป็นสําคัญนะวางทับเสร็จเรียบร้อยก็ต้องต้องรีบเดินทับนะตัวไหนไม่ดีก็ค่อยปรับปรับ,ปร,บ,ป,รบปรับเข้ามาพอปรับเข้ามาเกมนะก็จะสามารถเข้าสู่ชัยชนะได้นะตอนนี้ไอ้พวกแลนสไลด์มาว่าไปเด้อว่าไปเ้อว่าไปเ้อผมพูดอย่างนี้เลยนะนะครับแต่ถึงเวลาจริงๆ เ,เหมือนโควิด -19 เนี่ยยุโรปแย่สุดขนาดหนักถ้ามาเทียบระหว่างการแก้ปัญหาโควิด -19 กับเรื่องการเลือกตั้งซึ่งเกิดขึ้นมากกว่า10ครั้ง17ครั้งเนี่ยหุ้นส่วนคิดว่าโควิด -19 หรือการเลือกตั้งมันง่ายกว่ากัน ขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อกอบคุณที่เล่าต่อกัอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทําความดีเพื่อความดีผมเทศักิ์จิมกิจวัฒนาสวัสดีครับอย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะคะ Sakit, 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 Keep